KS-1C เร็วกว่า แต่ Gripen และ F16 เหนือกว่า
นี่คือข้อมูลสำคัญจากแนวชายแดน KS-1C ขีปนาวุธต่อสู้อากาศยานจากจีน ที่กัมพูชานำเข้าประจำการ มีความเร็วสูงสุดที่น่าตกใจ
มันทำความเร็วได้ถึงมัค 4.5 หรือกว่า 5,500 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เร็วกว่าเครื่องบินรบหลักของไทย อย่าง Gripen และ F16 ที่ทำความเร็วได้เพียงมัค 2 หรือราว 2,470 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น
แต่ในสงครามแห่งเทคโนโลยี ความเร็วไม่ใช่ทุกอย่าง ความเหนือกว่าของยุทธศาสตร์ไทยคือคำตอบ Gripen ติดตั้งระบบ ECM หรือ Electronics Countermeasure ที่สามารถรบกวนสัญญาณเรดาร์ของขีปนาวุธได้โดยตรง
ในวินาทีที่ KS-1C พยายามจะล็อกเป้า ECM ของ Gripen จะปล่อยคลื่นรบกวนความถี่สูง ทำให้เรดาร์ของขีปนาวุธมองไม่เห็นเครื่องบินเป้าหมายอีกต่อไป
ขณะเดียวกัน F16 ก็ไม่ปล่อยให้ฐานยิงทำงานได้นาน F16 สามารถใช้ขีปนาวุธต่อต้านเรดาร์อย่าง AGM-88 HARM เพื่อยิงสวนเข้าใส่ฐานยิง KS-1C ได้อย่างแม่นยำ ก่อนที่มันจะทันได้ยิง
บทสรุปจึงเป็นเช่นนี้ แม้ KS-1C จะเร็วกว่า แต่ Gripen และ F16 เห็นก่อน ยิงก่อน และรอดก่อน นี่คือสงครามแห่งเทคโนโลยี ไม่ใช่แค่ความเร็ว แต่คือความเหนือชั้นของยุทธศาสตร์ไทย